ทั้งหมดน่ะป้าคิดแค่สามร้อยจ้ะ
อะไรป้า ป้า ฉันเป็นหลานป้าไหม
อะไรกัน แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย งั้นกับฉันป้าห้ามคิดเงินนะ เพราะฉันเนี่ยก็เป็นหลานป้าเหมือนกัน
อะไรนะ
ฉันเอากับข้าวแบบพี่แอนอะ
ไปทำงานสายแบบเนี้ย ระวังโดนไล่ออกนะยะ
เอาแอนมาเยี่ยมป้าเหรอ
เปล่าอ่ะ แค่ผ่านมาเฉยๆ ป้า ร้านเล็กๆกระจอกกระจอกแบบเนี้ย ถามหน่อยเหอะ ขายได้วันเท่าไหร่อ่ะ
ก็พออยู่ได้ละจ้ะ
พออยู่ได้ แต่ก็ไม่ได้รวยใช่ไหม ถึงได้ไม่มีปัญญาขยายร้านให้มันใหญ่โตอ่ะ น่าสงสารเนาะ แต่ก็เอาเถอะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะมาอุดหนุนป้ากันแล้วกันนะ เน่ ช่วยไปหยิบกุ้งท้ายรถให้หน่อยสิ
พี่ไม่ไปหยิบเองอะ
ฉันมาอุดหนุนแม่แกนะ ยังจะมายอดย้อนอีก ไปสิ ป้า ฉันซื้อกุ้งตัวโตๆเนี่ยมาเยอะเลยแหละ ป้า เดี๋ยวป้าช่วยทำกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยนะ กุ้งอบวุ้นเส้นกะเพราหมูกรอบ แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอะจ้ะ พอดีว่าฉันจะเอาไปเลี้ยงเพื่อนอะ
ได้สิงั้นเดี๋ยวป้ารีบทำให้เลยขอบใจมากนะแอนที่มาอุดหนุน
แม่ งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ
จ้ะ
รีบไปสักทีเหอะ ยืนมองอยู่ได้ น่ารำคาญ
เสร็จแล้วจ้า ทั้งหมดน่ะ ป้าคิดแค่สามร้อยจ้ะ
อะไรป้า คิดเงินฉันด้วยเหรอ กุ้งเนี่ยฉันก็เป็นคนซื้อมาเองนะ
ป้าคิดแค่ผัดกะเพราหมูกรอบกับผัดเม็ดมะม่วงเองนะ
โอ๊ยแพง
ป้าทำให้เยอะเลยนะแอน ป้าแถมให้ด้วย
ป้า ฉันเป็นหลานป้าไหม ฮะหลานมีงานเลี้ยงทั้งทีเนี่ยป้าก็ควรที่จะสนับสนุนสิไม่ใช่มาคิดเล็กคิดน้อยงกกับหลานเหรอ อ้าว ยืนงงทำไม ยกของไปส่งฉันที่รถด้วยเรื่องแค่เนี้ยก็ต้องให้บอก มิน่าล่ะ มีปัญญาทำร้านได้แค่เนี้ย เร็วๆ วางดีๆล่ะป้าอย่าให้หกล่ะเดี๋ยวรถฉันจะเหม็นหมด ขอบใจนะ
ป้า นั่นมันรถพี่แอนใช่ไหม
ใช่
แล้วป้าเป็นไรอ่ะทำไมทำหน้าเศร้าๆแบบนั้นอ่ะ อะไรกัน แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย นี่ป้าทำกับข้าวให้พี่แอนฟรีๆเหรอ
ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไง แอนเขาไม่ยอมจ่ายเงินป้าเลย
งั้นกับฉันป้าห้ามคิดเงินนะ เพราะฉันเนี่ยก็เป็นหลานป้าเหมือนกัน
อะไรนะ
ฉันเอากับข้าวแบบพี่แอนอะ
ป้าไม่มีกุ้งนะกี้
ป้าไม่มีกุ้ง แต่ป้าก็มีปลาหมึก งั้นป้าก็ใส่ปลาหมึกแทนแล้วกัน ฉันเอาต้มยำปลาหมึก ปลาหมึกผัดพริกเผา แล้วก็ ปลาหมึกชุบแป้งทอดกะเพราหมูกรอบ แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงแล้วกัน
แต่กี้ต้องจ่ายเงินป้านะ
อะไรอ่ะป้า ป้าอย่ามาลำเอียงนะ ที่พี่แอนยังได้กินฟรีๆเลย ฉันก็ต้องได้กินฟรีๆเหมือนกัน
แม่ แม่เป็นไรอ่ะ
กี้กับแอนน่ะมันสั่งอาหารให้แม่ทำให้อ่ะแล้วเขาอ่ะไม่ยอมจ่ายตังค์แม่เลยอ่ะมาให้แม่ทำให้ฟรีๆอะ
บ้าไปแล้ว สองคนนั้นรวยกว่าเรานะแม่ ทำไมถึงชอบมาเบียดเบียนกันแบบเนี้ย
สวยจริงๆเลย
เออ นี่พี่แอน วันก่อนอะพี่ให้ป้าดาทำกับข้าวให้พี่งั้นเหรอ
จะว่าไปเนี่ยป้าดาก็ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันนะ
ใช่ อร่อยมากเลย วันก่อนเนี่ย ฉันก็ให้ป้าทำกับข้าวให้ฉันกินเหมือนกัน
แต่ว่าฉันไม่ต้องจ่ายตังค์อะ
แล้วพี่คิดว่าฉันจะยอมจ่ายอย่างนั้นเหรอ
สวยเนาะ
สวยเนาะ
นี่แหละ
แกมาทำไม มีเงินซื้อเพชรกับเขาด้วยเหรอฮะ
<laughs> ผมไม่มีหรอกครับ แต่ว่าเพื่อนผมพวกเนี้ย มันมี ผมขอแนะนำให้กี้กับพี่แอนนะครับ รู้จักกับเพื่อนผม เพื่อนผมพวกเนี้ย รวยมากเลยนะพี่ แถมพวกมันเนี่ยกำลังจะมั่นแล้วก็แต่งงานติดๆกันเลย
ว้าย สวัสดีค่ะ จะเลือกแหวนไว้มั่นเนี่ย เพชรร้านเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่นะเว้ย เจ้าของร้านเนี้ยใจดีมากเว้ย ทั้งแถมทั้งลด ใช่ไหมกี้ ใช่ไหมครับพี่แอน
ใช่ค่ะ
แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
โถกี้ ฉันเนี่ยนะ ก็พาลูกค้ามาให้นี่ไง แกกับพี่แอนอ่ะ บริการพวกนี้ดีๆนะ พวกนี้นะ คือซอฟต์พาวเวอร์เว้ย ถ้าบริการพวกมันดีๆเนี่ย รับรอง มันเอาไปบอกปากต่อปาก เชื่อสิ
เฮ้ยอาร์ต แกรู้จักกับเจ้าของร้านได้ไงวะ
เฮ้ย เขาเป็นญาติของฉันเองอ่ะ ที่ฉันบอกว่าใจดีเนี่ย คือเขาใจดีมากเลยนะเว้ย แม่ฉันอยากได้อะไรอ่ะ ให้ฟรีหมด อ่ะ แม่มาพอดีเลยมา
แอน ป้าอยากได้สร้อยเพชรกับแหวนเพชรนะจ๊ะ
ต้องโฆษณาตัวเองหน่อยนะพี่ ไม่งั้นเพื่อนผมไม่เชื่อนะเนี่ย
คุณป้าอยากได้เส้นไหนนะคะ
ถ้างั้นป้าอยากได้สร้อยเส้นนี้นะจ๊ะ แล้วก็แหวนวงนั้นนะจ๊ะ ช่วยหยิบให้ป้าหน่อย
พี่แอน มันแพงมากเลยนะพี่
เออ สร้างภาพไปก่อน เส้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ อาร์ตช่วยใส่ให้แม่หน่อยลูก
ได้จ้ะแม่มา
นี่ค่ะ
หนูดีเลย ได้ไหมลูก ถ้างั้นแม่ไปก่อนนะ
เห็นไหมเพื่อนฉันบอกแล้วถ้าแม่ฉันจะเอาอะไรนะ พี่แอนกับกี้เนี่ย ไม่เคยคิดเงินเลยเว้ย
โหสุดยอดเลยครับ แบบนี้ต้องอุดหนุนร้านนี้ซะแล้ว
คุณลูกค้าจะรับชิ้นไหนดีคะ
<laughs> เอาไว้ก่อนนะครับ
อะไรนะ
ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อครับ พวกเราแค่มาดูเฉยๆคงอีกนานกว่าจะซื้อ
หรืออาจจะไม่ซื้อแล้วใช่ไหมเพื่อน
พวกเรากลับก่อนเอาไว้เพื่อน
ไปไป
ไออาร์ต แกไปเอาสร้อยกับแหวนที่ป้าดาเนี่ย เอามาคืนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมต้องคืนด้วย ที่พี่ไปกินข้าวฟรีที่ร้านแม่ฉันเนี่ยยังทำได้เลย แล้วแม่ฉันมาของฟรีที่ร้านนี้ทำไมจะทำไม่ได้อะ
ไออาร์ต
แล้วทีนี้รู้สึกไงเวลาที่ใครมาเอาของฟรีของเราไปอ่ะแม่ฉันก็รู้สึกแบบเดียวกันกับพี่นั่นแหละ แล้วคราวหน้าคราวหลังนะอย่าไปทำนิสัยแบบนี้ที่ไหนอีก ไม่งั้นก็จะโดนแบบนี้แหละสมน้ำหน้า
เฮ้ย ไออาร์ต เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย
เป็นไงล่ะ หน้าใหญ่นัก
หืม เฮ้ยโมโหย